ตอนที่ห้าร้อยสิบสองคลาสสาม ทีมของถังอูหลินและทีมของเหล่ากุ้ยชิงมีความคืบหน้าเร็วที่สุดในห้อง ตามความเร็วนี้ฉันเกรงว่าสมาชิกของทั้งสองทีมอาจถูกรับเข้าสู่ลานภายในในอนาคต พริบตาเดียวครึ่งหนึ่งของการเรียนปีที่สองก็จบลง ถังอูหลินมาที่ห้องทำงานของฉันหลังเลิกเรียน วู่ชางกงพูดก่อนที่จะออกจากชั้นเรียน ครับอาจารย์อูในครึ่งปีร่างของถังวูหลินสูงขึ้นเล็กน้อยและเขาใกล้จะถึงหนึ่ง แปด เมตรแล้วเมื่ออายุมากขึ้นความเป็นเด็กบนใบหน้าของเขาก็ค่อยๆลดลงดวงตากลมโตที่สดใสและดั้งจมูกตรง เอาละตัดสินจากรูปร่างหน้าตาของเขาเพียงอย่างเดียวเขาแซงหน้าวู่ฉางคงเทพชายผู้เยือกเย็นและเย่อหยิ่งไปแล้วเป็นเพียงเพราะขาดการสะสมมาหลายปีทำให้เขาไม่น่าดึงดูดใจสาวๆเช่นเดียวกับมิสเตอร์วูแต่ในหมู่เพื่อนของเขาถังอูหลินยังคงมีเสน่ห์มาก ฉันไม่รู้ว่าทำไมครูวูถึงตามหาคุณเซี่ยเซี่ยเอนตัวไปและพูดว่า ถังอูหลินเก็บหนังสือเรียนกลางมือแล้วพูดว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปถามมา ในขณะที่พูดเขาออกจากห้องเรียนก่อนและมาที่ห้องทำงานของวู่ฉางคง นี่สำหรับคุณวู่ชางกงส่งการ์ดเงินให้ถังอูหลิน ถังอูหลินหยิบไพ่ขึ้นมาอาจารย์นี่คืออะไร วู่ฉางคงกล่าวว่ากลไกของคุณผ่านการตรวจสอบแล้วนี่คือบัตรประจำตัวใส่เข้าไปในช่องเสียบการ์ดของหุ่นยนต์ของคุณและคุณสามารถผ่านจุดตรวจทั้งหมดและการสแกนเรดาร์ได้ ความถูกต้องตามกฎหมายของกลไกจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปแผ่นดินใหญ่ส่วนใหญ่ถูกบินไปแล้ว เยี่ยมมากกลไกของถังอูหลินสร้างเสร็จเมื่อนานมาแล้วแต่เขาไม่มีตัวตนทางกฎหมาย ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถทำตัวสบายๆ ข้างนอกได้มิฉะนั้นเขาจะมีปัญหาใหญ่หากตำรวจเมืองพบเขา การสมัครขอบัตรประจำตัวหุ่นยนต์เป็นเรื่องยากมากวู่ฉางคงสมัครเข้าร่วมสหพันธ์จากเมืองเทียนโต้และสมัครได้สำเร็จเนื่องจากสถานะสถาบันการศึกษาของเขาและผลงานพิเศษของถังอูหลินในเมืองเทียนโต้ ขอบคุณครับอาจารย์อูถังอูหลินยิ้ม วู่ฉางคงกล่าวว่าอย่ารีบร้อนที่จะขอบคุณนอกจากนี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ฉันจำได้ว่าเมื่อต้นปีการศึกษานี้คุณเคยเสนอที่จะท้าทายชั้นเรียนที่หนึ่งของชั้นประถมศึกษาปีที่สามใช่ไหม คณบดีใช่สมัครแล้วและคณบดีอนุมัติคุณสามารถเริ่มเตรียมตัวได้เลยแต่มันไม่ใช่ชั้นเรียนของเราที่ท้าทายเพียงอย่างเดียวแต่เป็นระดับที่สองและหนึ่งชั้นเรียนระดับแรกบวกระดับที่สองและระดับที่สาม หัวใจของถังอูหลินสั่นไหวแล้วรูปแบบการแข่งขันล่ะ วู่ฉางคงกล่าวว่าสามเกมต่อหนึ่งเกมหนึ่งต่อสองและหนึ่ง เจ็ดต่อเจ็ดเกมชั้นเรียนของเราจะนำทีมของคุณและทีมของวูไซโดเป็นแกนหลักในการเข้าร่วมการแข่งขันนี้ ที่สองเกรดจะมีให้เลือกด้วยการแข่งขันนี้จะรวมอยู่ในการประเมินประจำปีของคุณผลจะมีผลต่อการสอบปลายภาค หนึ่งต่อหนึ่ง สองต่อสอง เจ็ดต่อเจ็ด นี่ไม่ใช่วิธีการเล่นแบบดั้งเดิมที่สุดใช่ไหม ทั้งอูหลินกล่าวว่าชั้นหนึ่งชั้นสองรู้หรือไม่ วู่ฉางคงกล่าวว่าควรประกาศในวันนี้คุณสามารถหารือกับหยวนเอินที่จะเข้าร่วมการแข่งขันแต่ละครั้ง ทั้งอูหลินกล่าวว่าฉันเกรงว่าจะมีปัญหาเราและนักเรียนชั้นสองจะมีผู้เล่นมากขึ้นจะตัดสินอย่างไร วู่ฉางคงกล่าวว่าฉันไม่สนใจเรื่องนี้คุณปรึกษากับห้องหนึ่งของชั้นประถมศึกษาปีที่สองพูดตามกำลังของคุณ เข้าใจแล้ว ความหมายของวู่ฉางคงชัดเจนแล้วในการแข่งขันเพื่อท้าทายชั้นประถมศึกษาปีที่สามแน่นอนว่ายิ่งมีคนในชั้นเรียนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นการต่อสู้เพื่อจำนวนผู้เล่นจะขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของพวกเขาเอง กลับมาที่หอพักถังอูหลินมาที่ประตูหอพักของหยวนเอินทันทีและเคาะประตูแต่ไม่มีเสียงตอบรับดูเหมือนว่าหยวนเอินยังไม่กลับมา ไม่กลับมาแล้วรอดู กลับมาที่หอพักของเขาถังอูหลินพบว่าเขารู้สึกแปลกๆเล็กน้อยเกี่ยวกับสถานที่นี้อย่างช่วยไม่ได้ มีน้อยเกินไปจริงๆที่กลับมาและตอนนี้เขากำลังฝึกฝนในสนามฝึกพิเศษตอนกลางคืนและฝึกการตีเหล็กการควบคุมกลไกหรือฝึกทักษะการต่อสู้จริงในตอนบ่าย ฉันไม่ค่อยได้กลับไปที่หอพัก ไม่ใช่แค่เขาแต่คนอื่นๆก็ยุ่งมากเช่นกันและทุกคนมีเส้นทางการฝึกฝนของตัวเองเฉพาะในชั้นเรียนทุกเช้าทุกคนสามารถรวมตัวกันได้ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในหอพักถังอูหลินกำลังนอนอยู่บนเตียงการเพลิดเพลินกับช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนนี้ค่อนข้างหรูหรา แต่ความรู้สึกนี้ดีมาก วูชางกงเคยบอกเขาว่าอย่ายืดสายให้ตึงเกินไปถ้าแข็งเกินไปหักง่าย กว่าจะรู้ตัวก็ผล็อยหลับไป ไม่มีความฝันในนิทรานี้และการหลับก็แสนหวานเมื่อเขาตื่นขึ้นจากนิทราเขารู้สึกอบอุ่นและร้อนไปทั่วร่างกายซึ่งสบายอย่างสุดจะพรรณนา มันวิเศษมากเป็นความรู้สึกนั้นจริงๆยืดเยื้ออย่างมากฉันจะไปฝึกตีเหล็กในบ่ายวันนี้ ตอนนี้เพียงพอที่จะจัดหาโลหะวิญญาณให้กับพันธมิตรเพื่อทำเกราะต่อสู้ท้ายที่สุดความสามารถในการผลิตของเย่ชิงหลันนั้นมีจำกัดและยังมีโอกาสที่จะล้มเหลวทุกๆสิบวันจะสามารถผลิตชุดเกราะต่อสู้ได้สำเร็จ ตอนนี้ชุดเกราะต่อสู้ของเย่ชิงหลันนั้นมีมากที่สุดในบรรดาทุกคนมีสามชิ้นอยู่แล้วคือแขนขวาและมือขวาเกราะไหล่ขวาและเกราะแขนใหญ่ และที่คาดผม เหตุผลที่สร้างขึ้นสำหรับเธอเป็นครั้งแรกก็เพื่อเพิ่มความสามารถในการสร้างชุดเกราะชิ้นส่วนเหล่านี้คือการสนับสนุนที่ดีที่สุด ก่อนที่จะสร้างชุดเกราะทั้งสามชิ้นนี้ให้เสร็จเย่ชิงหลันใช้เวลาสิบห้าวันในการผลิตชุดเกราะให้เสร็จสมบูรณ์และเป็นไปได้ที่จะสร้างเสร็จหนึ่งชิ้น ตอนนี้ด้วยการเพิ่มชุดเกราะต่อสู้ทั้งสามนี้อัตราความสำเร็จในการผลิตของเธอจะสูงขึ้นมาก จากนั้นเป็นการผลิตเกราะต่อสู้มือขวาและแขนขวาของคนอื่น ทั้งวูหลินไม่รู้ว่าชุดเกราะต่อสู้ของหยวนเอินและเล่อเจิ้งอยู่ผลิตออกมามากน้อยเพียงใดแต่ระดับการผลิตของหยวนเอินไม่ควรสูงกว่าของเย่ชิงหลันมากนัก ทั้งอูหลินหันหลังกลับยืดร่างกายของเขาอย่างแรงสิ่งที่สำคัญที่สุดในการนอนครั้งนี้คือการผ่อนคลายจิตใจที่ตึงเครียดของเขาทั้งคนดูเหมือนจะรู้สึกเบาบางลง ความรู้สึกนี้ดีจริงๆดูเหมือนว่าฉันจะนอนหลับสบายเป็นครั้งคราวในอนาคต ในขณะนี้ยังไม่มีใครอยู่ในหอพักทั้งซูลี่จือและเซี่ยเซี่ยก็กลับมา ทั้งอูหลินเดินออกจากหอพักและมองไปที่ห้องของหยวนเอินเขารู้สึกประหลาดใจที่พบว่าตัวเองผล็อยหลับไปเองในบ่ายวันหนึ่งเวลานี้มืดแล้ว และเป็นเวลาเย็นแล้ว ไฟในห้องของหยวนเอินเปิดอยู่และเห็นได้ชัดว่าเขากลับมาแล้ว ทั้งอูหลินเดินไปเคาะประตู ใครเสียงของหยวนเอินดังขึ้น ฉันทั้งอูหลิน ประตูเปิดออกและหยวนเอินซึ่งได้เสื้อผ้าผู้หญิงคืนแล้วก็โผล่ออกมาจากด้านใน คนยุ่งมันไม่ง่ายเลยที่จะเจอคุณปากของหยวนเอินกระตุกราวกับว่าเขากำลังยิ้ม ทั้งอูหลินยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าทุกคนกำลังยุ่งใครสร้างแรงกดดันให้กับสถานศึกษา เข้ามาหยวนเอินเปิดประตู ทั้งอูหลินเดินเข้าไปในห้องของเธอและหยวนเอินก็พูดว่าคุณมาที่นี่เพื่อแข่งกับชั้นประถมศึกษาปีที่สามใช่ไหม ใช่ทั้งอูหลินพยักหน้าโดยไม่ลังเล หยวนเอินกล่าวว่าคุณเลือกผู้เล่นแล้วหรือยัง ทั้งอูหลินกล่าวว่านี่ไม่ใช่การพูดคุยกับคุณหรือแล้วคุณละสามเกมตัวต่อตัวเกมหนึ่งต่อสองและหนึ่งการต่อสู้แบบทีมคุณวางแผนจะเล่นเกมใด หยวนเอินกล่าวว่าอูหลินการแข่งขันนี้ควรอยู่ระหว่างเกรดของเรากับเกรดสาม โดยทั่วไปและสถานศึกษาไม่มีการแข่งขันข้ามเกรดเพราะอายุของทุกคนต่างกันเกินไป มันไม่ยุติธรรมและไม่มีสิ่งใดประเด็น แต่คุณแพ้เรา ทั้งอูหลินกระพริบตาโตใสแจ๋ว หยวนเอินตะคอกด้วยความโกรธฉันมักจะอยากชกหน้าสวยๆของคุณ ทั้งอูหลินหัวเราะเอาล่ะเลิกเถียงกันเถอะทุกคนรู้จุดแข็งของกันและกัน พูดในสิ่งที่คุณต้องการช่างมันเถอะ หยวนเอินกล่าวว่าเอาละการเผชิญหน้าครั้งนี้ควรถูกครอบงำโดยคลาสที่สองของเรา เราจะมีสองเกมสำหรับเกมตัวต่อตัวสามตัว และอีกหนึ่งเกมสำหรับเกมสองต่อสองเราจะมีผู้เล่นสี่คนสำหรับการต่อสู้แบบทีมคุณสามที่ ทั้งอูหลินเลิกคิ้วหยวนเอินนี่เป็นเพราะคุณไม่ซื่อสัตย์ ถ้าอย่างนั้นฉันจะเสนอวิทยาลัยและท้าทายชั้นประถมศึกษาปีที่สามเพียงลำพังเนื่องจากเป็นการแข่งขัน แน่นอนว่าเป้าหมายคือการชนะกับคุณท่านหลอดคุณคิดว่าคุณสามารถชนะได้หรือไม่ หยวนเอินเย้ยหยันคุณสามารถเอาชนะโดยมีคุณเป็นกำลังหลักได้หรือไม่ให้ฉันบอกคุณอย่างตรงไปตรงมา ฉันรู้สถานการณ์ของชั้นสามดีกว่าคุณมีปรมาจารย์ชุดเกราะการต่อสู้คำเดียวสองคนฉันจำเป็นต้องพูดมีอะไรอีกไหม เมื่อได้ยินคำพูดของเธอรูม่านตาของถังอูหลินก็หดลงทันทีมีปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้คำเดียวอยู่สองคนแล้วในชั้นที่สามนี่ไม่ใช่ข่าวดี ไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้ที่พวกเขาเคยเห็นมาก่อนหากเป็นปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้คำเดียวสองคนเกมนี้ยากแน่นอน ทั้งอูหลินกล่าวว่าโดยมีคุณเป็นกำลังหลักเราจะชนะได้หรือไม่ หยวนเอินกล่าวอย่างเฉยเมยอย่างน้อยเราก็รู้จักคู่ต่อสู้ของเราดีขึ้น หากเราไม่สามารถชนะได้เราก็สามารถยึดได้นานขึ้น ทั้งอูหลินกล่าวว่าเรามาพูดถึงความแข็งแกร่งของคุณกันถ้าไม่ได้ผลมาลองดูกันใครแข็งแกร่งกว่าจะเป็นผู้ชนะ ตอนที่ห้าร้อยสิบสามฉันยอมแพ้ได้ หยวนเอินแข็งทื่อนี่คือจุดอ่อนของเธอจริงๆในชั้นประถมศึกษาปีที่สองมีนักเรียนที่มีความสามารถมากมายแต่เมื่อเทียบกับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งมีช่องว่างในความแข็งแกร่งโดยรวม เดิมทีเธอแน่ใจว่าจะเอาชนะถังอูหลินได้แต่หลังจากดูถังอูหลินเผชิญหน้ากับวูไซโดและคนอื่นๆเธอก็ไม่แน่ใจอีกต่อไปถังอูหลินเติบโตเร็วเกินไป เมื่อเห็นความเงียบของเธอถังอูหลินก็พูดว่าให้ฉันบอกวิธีของฉันหากคุณกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการชนะในการแข่งขันตัวต่อตัวสามครั้งเราควรจะเป็นคุณเย่ซิงหลัน และวูไซโดสองฝ่ายกู่เย่และฉัน เรามีความร่วมมือที่ดีที่สุดและเรายังมีทักษะการหลอมรวมวิญญาณที่คุณปฏิเสธไม่ได้ถ้าเป็นเวลาเจ็ดต่อเจ็ดเราควรจะมีพวกเราห้าคนที่นี่ ฉันกู่เย่เย่ชิงหลานเซี่ยเซี่ยเคียงข้างคุณคุณและเล่อเจิ้งอยู่ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เราสามารถรับประกันประสิทธิภาพการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด นั่นคือหนึ่งต่อหนึ่งคุณเล่นสองเกมสองต่อสองเป็นของเราเจ็ดต่อเจ็ดเรามีห้าและคุณสองคน ไม่หยวนเอินปฏิเสธโดยไม่ลังเลคุณล้อเล่นฉันอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองถ้าเป็นแบบนี้ฉันจะอธิบายให้เพื่อนร่วมชั้นฟังได้อย่างไร ทั้งอูหลินกล่าวว่าหยวนเอินพูดตามตรงความแข็งแกร่งของเขาดีมากเขามองไปที่หยวนเอินด้วยดวงตาที่ลุกโชนและออร่าของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นในทันใด การหายใจของหยวนเอินสั้นลงเล็กน้อยและหลังจากเงียบไปนานเขาก็พูดว่าเอาล่ะฉันยอมรับว่าคุณพูดถูกความแข็งแกร่งโดยรวมของคุณแข็งแกร่งขึ้นมาก แต่คุณกล้าที่จะบอกว่าคุณไม่มีความเห็นแก่ตัวในการแบ่งส่วนนี้ คนอื่นๆฉันยอมรับในความสามารถของเขาแต่ในการต่อสู้แบบทีม ทำไมเซี่ยเซี่ยไม่ใช่วูไซโดความแข็งแกร่งส่วนตัวของวูไซโดนั้นแข็งแกร่งกว่าเซี่ยเซี่ยอย่างแน่นอน เซี่ยเซี่ยเป็นเพียงผู้ควบคุมวิญญาณระบบการโจมตีแบบวงแหวนที่สามและบทบาทของเขาในการต่อสู้จึงสามารถเอาชนะวูไซโดได้หรือไม่ ทั้งอูหลินตกตะลึงไปครู่หนึ่งเขาไม่คาดคิดว่าเธอจะพูดถึงเซี่ยเซี่ยและขมวดคิ้วเล็กน้อยทำไมล่ะเซี่ยเซี่ยก็มีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้เหมือนกัน คุณไม่สนใจสิ่งนี้โดยเจตนาหรือไม่นอกจากนี้เซี่ยเซี่ยยังเป็นของฉันพันธมิตรในแง่ของความร่วมมือเราจะมีความเข้าใจที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน หยวนเอินขมวดคิ้วฉันจะคิดดู ทันใดนั้นประตูก็เปิดออกและมีคนเดินเข้ามาจากด้านนอก ฉันสามารถสละโควต้าของฉันได้เสียงเย็นชาดังขึ้นทางอูลินและเหยาเนินมองที่ประตูพร้อมกันเซี่ยเซี่ยยืนอยู่ที่ประตูด้วยใบหน้าที่สดใสไม่ใช่หรือ หลังจากพูดแบบนี้เซี่ยเซี่ยก็หันหลังกลับและจากไป เซี่ยเซี่ยถังอูหลินรีบไล่เขาออกไป หยวนเอินมองดูร่างที่จากไปของพวกเขาและตกตะลึงในทันใดเขาได้ยินไหมเขาได้ยินที่ฉันเพิ่งพูดกับเขาหรือเปล่า เขาคงเจ็บมากใช่ไหมทำไมฉันถึงพูดแบบนั้น ฉัน ครู่หนึ่งเธอก็พบว่าหัวใจของเธอลังเลเล็กน้อย เซี่ยเซี่ยไม่ได้กลับไปที่ห้องของเขาแต่เดินออกจากบริเวณหอพักถังอูหลินจับเขาจากด้านหลังและจับไหล่เขา เซี่ยเซี่ย เซี่ยเซี่ยหยุดร่างกายของเขาเย็นเล็กน้อยฉันสบายดีอูหลินฉันอยากอยู่เงียบๆทั้งอูหลินโอบไหล่ของเขาอย่าถูกครอบงำโดยความคิดของคนอื่นทุกคนสามารถเห็นการทำงานหนักของคุณคุณคือคู่หูของฉันและฉันเชื่อในความแข็งแกร่งของคุณ ยิ่งคนอื่นสงสัยเรามากเท่าไหร่ต้องสู้กลับอย่างสุดกำลังและใช้กำลังของเราสู้กลับเจ้าคือการโจมตีที่ไวที่สุด เซี่ยเซี่ยหันศีรษะไปมองที่ถังอูหลินเห็นความจริงใจในดวงตาของเขาใบหน้าของเขาอ่อนลงเล็กน้อยและเขาต่อยลำต้นของต้นไม้ข้างๆเขา ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงยังปฏิบัติกับฉันแบบนี้ฉันฝึกฝนหนักทุกวันแต่ฉันก็ยังตื่นแต่เช้าเพื่อทำความสะอาดประตูหน้าบ้านของเธอ ตักน้ำล้างกระจกให้เธอตราบใดที่มันเป็นสิ่งที่เธอต้องการฉันจะทำให้ดีที่สุดฉันไม่สนว่าคนอื่นจะคิดยังไงฉันแต่เธอต่างไปฉันจะไม่โกรธเพราะเธอว่าฉันแรงไม่พอที่โกรธคือในใจเธอไม่มีที่ให้ฉันถ้าอย่างนั้นก็ลืมมันไปซะ หน้าอกของเขากระเพื่อมเล็กน้อย และดวงตาของเขาดูเหมือนกับสัตว์ร้ายที่ได้รับบาดเจ็บ ทั้งอูหลินกล่าวว่าคุณตัดสินใจได้ด้วยตัวเองเท่านั้น แต่มีประโยคหนึ่งที่ฉันต้องให้คุณความคงอยู่คือชัยชนะถ้าคุณพ่ายแพ้อย่างง่ายดาย จากนั้นในอนาคตเมื่อคุณชอบคนอื่นอีกครั้ง มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ ถึงฉันจะไม่ค่อยรู้เรื่องความรู้สึกนักแต่ในความคิดของฉันถ้าฉันชอบผู้หญิงฉันจะไม่เปลี่ยนเป้าหมายง่ายๆฉันไม่ต้องการหาคนที่ชอบฉันแต่ต้องหาคนที่ฉันชอบและทำให้เธอชอบฉัน เซี่ยเซี่ยชำเลืองมองเขาหัวหน้าคุณไม่รู้สึกปวดหลังเวลาที่คุณยืนและพูดคุณมีกู่เย่อยู่ข้างคุณและน้องสาวที่ดีอยู่ข้างๆคุณจะกังวลเรื่องนี้ได้อย่างไร ทั้งอูหลินยกมือขึ้นแล้วตบหัวเขาความคิดของคุณเต็มไปด้วยสิ่งเหล่านี้หากคุณมีทักษะนี้ฝึกฝนให้หนักจะดีกว่าเราจะอายุสิบห้าเร็วๆนี้ เวลาจะไม่รอช้าก่อนเข้าสู่ลานภายในฉันจะไม่คิดถึงสิ่งเหล่านี้ในขณะที่คุณยังเด็กการทำงานหนักเท่านั้นที่จริงจัง เซี่ยเซี่ยยิ้มเช่นกันเรียนหนักและก้าวหน้าทุกวันใช่ไหม ทั้งอูหลินยิ้มและพูดว่าหลายครั้งคำง่ายๆยิ่งเป็นจริงทำไมคุณคิดออกหรือยัง เซี่ยเซี่ยยักไหล่ ฉันเป็นคนที่กล้าหาญมากขึ้นเมื่อฉันผิดหวังคุณพูดถูกเมื่อคนอื่นสงสัยในความแข็งแกร่งของเราเราควรพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นฉันจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆอืมนี่คือคุณธรรมถังอูหลินพยักหน้าอย่างจริงจัง เซี่ยเซี่ยพูดด้วยความประหลาดใจคุณก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเหรอ ถังอูหลินยิ้มและพูดว่าใช่อธิบายให้ง่ายที่สุดคือสามคำหนังหนา คุณ ตกลงฉันจะไปที่สนามฝึกพิเศษเพื่อฝึกฝนคุณจะไปไหม ถังอูหลินถามเซี่ยเซี่ย เซี่ยเซี่ยส่ายหัวไม่ฉันไม่ช้าที่จะฝึกฝนพลังวิญญาณของฉันและจิตวิญญาณการต่อสู้คู่ของเรามีข้อได้เปรียบที่ไม่เหมือนใครโอ ฉันบอกคุณหรือยังว่าฉันเลเวลสี่สิบแล้ว สีหน้าของถังอูหลินแข็งทื่อคุณก็เลเวลสี่สิบเหมือนกันเหรอ ในบรรดาเพื่อนของเขาเขารู้เพียงว่ากู่เย่ควรอยู่ที่ระดับสี่สิบและซูลี่จือไม่ควรตามหลังเขามากนักแต่เขาไม่คาดคิดว่าเซี่ยเซี่ยจะอยู่ที่ระดับสี่สิบด้วย สิ่งเดียวที่เหลือคือเขาและสวีเซียวเหยียนยังคงตามหลังระดับสี่สิบอยู่มากมันน่าหดหู่จริงๆเขายังคงใช้พื้นที่ฝึกฝนพิเศษทุกวันและเขายังห่างไกลจากระดับ สี่สิบ ฮิฮิคุณไม่ต้องการต่อสู้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามหรือไม่ซีวอน มีแนวโน้มที่จะเข้าใจมากขึ้น ตอนนี้เขามีสองวิญญาณดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องมองหาวิญญาณเพิ่มเติมเมื่อซิวอนรับผิดชอบ ในประเด็นนี้กู่เย่และเขาเหมือนกัน ดังนั้นเมื่อพวกเขาทะลุระดับสี่สิบหมายความว่าพวกเขาทั้งหมดมีความสามารถวิญญาณที่สี่ ถังอูหลินยกนิ้วให้มาเลย ฉันจะตั้งใจทำงานต่อไป ชั้นเรียนหนึ่งของชั้นประถมศึกษาปีที่สองยังไม่เห็นด้วยกับคำแนะนำของถังอูหลินในที่สุดหยวนเอินรวบรวมความคิดเห็นของชั้นเรียนและครูและเข้าหาถังอูหลินอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น ลองดูสิทุกคนคิดว่ามันไม่ยุติธรรมที่จะรักษาไว้แบบนี้ใช้กำลังของคุณพูดหยวนเอินพูดกับถังอูหลิน ตกลงถังอูหลินตกลงโดยไม่ลังเลเขามั่นใจเต็มเปี่ยมในคู่หูของเขา หยวนเอินกล่าวว่าเรามาหารือเกี่ยวกับวิธีดำเนินการทดลอง ถังอูหลินกล่าวว่าคุณมีข้อโต้แย้งใดๆกับผู้สมัครสำหรับการแข่งขันแบบตัวต่อตัวสามตัวหรือไม่ หยวนเอินส่ายหัวในแง่ของความแข็งแกร่งส่วนบุคคลข้อเสนอแนะของคุณก็เหมือนกันแต่คุณคิดว่าเย่ชิงหลานดีกว่าคุณหรือไม่ ถังอูหลินพยักหน้าโดยไม่ลังเลตัวต่อตัว ฉันเผชิญหน้ากับเธออัตราการชนะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แววตาของหยวนเอินฉายแววประหลาดใจเธอไม่รู้จริงๆว่าในใจของถังอูหลินการประเมินของเย่ชิงหลานนั้นสูงมาก อย่างไรก็ตามเย่ซิงหลันสามารถยืนหยัดต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งในระดับที่สองได้หลายคนในการแข่งขันระหว่างระดับที่หนึ่งและสองซึ่งนับว่าไม่ธรรมดาจริงๆ